สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ก็จะมียกยิงอยู่ 11 กระบอกนะครับ แล้วก็ยกยิงรางไม้อยู่ 2 กระบอก 3 กระบอกนะครับ แล้วก็เป็นทรงมือสอด ไม้สัก ทรงกำคอไม้ประดู่รางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ อีก 1 กระบอกนะครับ มีชุดรางอยู่ 3 ชุดนะครับ ชุดนี้ เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับ รางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเป็นปีกค้างคาวรูเฉียงนะครับรางน่าจะอยู่ที่1.40 เมตรระยะชัก 75 นะครับ กระบอกนี้ กระบอกที่ 2เป็นไม้สักนะครับ รางสเปคขอบกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นไม้กระพี้นะครับ ยกยิงนะครับ รางมะค่าแต้นะครับ 1.4 เมตรระยะชัก 75 นะครับ กระบอกนี้เป็นไม้สาทรนะครับ รางก็ไม้สาทรนะครับ กระบอกนี้ก็ไม้สาทรเช่นกันนะครับ รางก็เป็นไม้สาทรนะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ สองกระบอกนี้เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ กระบอกนี้ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น ยกยิงไม้ประดู่นะครับ มีอยู่ 10 กระบอกนะครับ ราคายกยิงไม้ประดู่ราคาอยู่ที่ 2,600 นะครับ กระพี้เขาควาย อยู่ที่ 3,000 นะครับ ถ้าตัวนี้ ไม้สาทรนะครับ รางไม้ฝังทองเหลืองไม้สาทรทั้งลำจะอยู่ที่ 3,400 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3,200 นะครับ ไม้ กระพี้เขาควายรางมะค่าแต้นะครับ ส่วนมือสอดไม้สักกระบอกนี้อยู่ที่ 3,300 ไม้ประดู่ทั้งลำนี้จะอยู่ที่ 3,500 นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ชุดรางมีอีก 3 ชุดนะครับ ชุดแรกเป็นรางปืนศูนย์ อีก 2 รางนี่เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับ เป็นปีกค้างคาวทั้งหมดนะครับ ความยาวราง1.30 เมตรระยะชัก 75 นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ การสั่งจองไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งรายละเอียดงานไว้พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ผมก็จัดลงคิวให้นะครับ คิวก็ประมาณ 5-7 วัน ถ้าเป็นรางไม้ก็ 10-15 วันประมาณนี้นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ มีแบบโอนแล้วก็มีแบบเก็บปลายทางนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าต้องการแบบไหนนะครับ จะโอนหรือปลายทางก็ได้นะครับ ค่าส่งแบบโอน 100 ค่าส่งแบบปลายทาง 200 บาทนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ